ดีค่ะ พบกับรายการการ์ดเกมขับนะคะ วันนี้เราจะมา S S D น่าจะ S D สิบหกอะค่ะ มันมารีวิวแนะนำกันเป็นธาตุเขียวค่ะ เราจะมาดูตั้งแต่ตัวแรกก่อนนะคะ มันชื่อเจ้าจักรพรรดิมันโฮโฮกา ส่วนตัวนี้ก็ อะไรอะ แมงดาบคู่โนโกริลาฟา อันนี้ จะอันนี้ก็จะเป็นเกาะเทพริสาเฮรักดินัส อันนี้ก็จะเป็นแมลง แข็ง โบยบินนิโทดุวกะทะกะทะ เงื่อนไขรวมร่างปรสิตนี่เป็นตัวรวมร่าง เบรฟ ดาร์คทิกาวะ ก็ มัจจี พลหอกแอนแอนแมน มดงามแอนแมน มิสึฮาราชิ เหมือนเดิม อิเนะโกบัตทา ทาเดยันมา ทารันซีดา ทาเดยันบา ดาชิกาวะ มัจจี นี่เป็นการ์ดเมจิกนะคะ อัเซกเอสเซมเบิล อิเนะโกบัสทา เนียวคัจจุ โนอิจิโจโร่ แล้วก็ อินเซตเอสเซมเบิล ชิล บัต ไบดิ้งทอน พลหอกแอนเบรนแล้วก็ไบดิ้งทอนเหมือนเดิมแล้วก็ บัดดี้ ชิลบัตชิลอะไรชิลดี้บัต พลหอกแอนแมน อิโนะโพนัสทา มิสึ จาราชิแล้วก็ เหมือนเดิมนะคะเป็นตัวเบรฟเหมือนกันแบบปรสิตตัวนี้ อันนี้ก็การ์ดเมจิก เปลี่ยนสภาพสปิริตคู่แข่งอันนี้เมจิกเหมือนเดิม ทาเดยันมา ก็แมลงปีกบอยบิน มิโฮตุวะกะ คุโนจิโร่ ก็จบสำหรับคลิปนี้นะคะใครที่ชอบให้กดไลค์และกด subscribe นะคะ และก็ขอลาวันนี้ไปก่อนนะคะ ทำเดี๋ยวทำคลิปพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ